สายลมยามเย็นพัดผ่านลานหินอ่อนเบื้องหน้าตำหนักเยว่านอย่างเงียบงัน เหล่าบ่าวไพร่ยังคงก้มหน้าหายใจไม่ทั่วท้องแม้เหตุการณ์เมื่อครู่จะจบลงแล้ว แต่คำขององค์รัชทายาทที่กล่าวกับบ่าวหญิงคนหนึ่งกลับยังคงก้องอยู่ในหัวทุกคน ข้าจะไม่ลืมชื่อเจ้าซูเหยียน นั่นเป็นทั้งคำขอบคุณคำประกาศและคำเตือนในประโยคเดียวกัน ซูเหยียนเองก็ยังนั่งนิ่งไม่ไหวติงราวกับวิญญาณยังไม่กลับเข้าร่าง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งมาสิบรอบสนามขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบลุกไม่ขึ้น เธอรอดตาย จากฉากตายที่เธอเองเป็นคนแต่ง รอดเพราะพลังแปลกประหลาดที่ผุดขึ้นในหัวแบบไม่คาดคิดจิตสัมผัสอนาคตระยะสั้น แต่การรอดนั้นแลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ เบื้องหลังม่านมังกร ในตำหนักลับขององค์รัชทายาทหลิงอี้เฉินยืนสงบนิ่งหน้าบานหน้าต่างไม้ฉลุลมเย็นพัดปลายชายชุดยาวสยายคล้ายมังกรในเงามืด ตรวจสอบที่มาของบ่าวหญิงผู้นั้น เสียงเขาเอ่ยเรียบเย็นทว่าแฝงแววครุ่นคิดที่หายากจะปรากฏ องครักษ์หนุ่มหน้าคมผู้อยู่เคียงข้างทรราชมาตลอดชีวิตเงยหน้าถามอย่างระวัง ฝ่าบาททรงคิดว่านางตั้งใจวางแผนหลิงอี้เฉินไม่ตอบในทันทีดวงตาเรียวยาวสีดำสนิทหรี่ลงเล็กน้อย ไม่ดวงตานางไม่น่าจะโกหกได้ แต่นางไม่ธรรมดา เขาจำชัดเจนสีหน้าตื่นตระหนกอย่างแท้จริงของนางในวินาทีนั้น การตะโกนออกมาทั้งที่ไม่ควรล่วงรู้ ความกล้าบ้าบิ่นที่แม้แต่นางสนมในวังยังไม่กล้าทำซูเหยียน นางกำนัลจากเรือนชั้นต่ำที่เขาควรจะฆ่าทิ้งอย่างไร้ค่ากลับมีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหันกลับมามอง